วันนั้นน่ะเขาขอไปตกปลา
ครับ
ตี 5ปกติเขาจะไปตี 5ค่ะแต่วันวาเลนไทน์เขาไปตี 3
โอ้โห ตื่นเช้าผิดปกติ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็นอนอยู่ห้องเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นอนอยู่ข้างกัน
ใช่ใช่
จู่ๆตี 3เด้งขึ้นมาแล้ว เรารู้ตัวไหมฮะตอนนั้น
ไปเข้าห้องน้ำค่ะไปเข้าห้องน้ำทีเนี้ย ลุกไปเข้าห้องน้ำมองหาแฟนเอ้าแฟนหายไปไหนก็เลยมาดูที่โทรศัพท์เอ้าตี 3ทำไมถึงออกไปหนูก็เลยโทรตามแฟน
อืม อืม
บอกว่าเอ้าไหนไปตกปลาตี 5ทำไมออกไปตี 3เขาก็เลยหัวเราะว่า
ครับ
ออกมาตกปลาแล้วออกมากับเพื่อนเขาก็เลยหัวเราะพอหนูโทรจี้ไปอีกเขาก็รับ
อืม
เนี่ยกำลังขับรถไปตกปลาพอหนูโทรไปรอบ 3ปิดเครื่องเลยค่ะ
อืม